ดูแม่สีของตัวเองนะลูกอ้าวตอนนี้เขียวเข้าที่แล้ว เหลืองแดงเตรียมตัวเข้าที่เลยค่ะ ฟังกรรมการเท่านั้น เอามาเลยมาเลยค่ะสายฟ้าไงสายฟ้าไงน้องคุณว่าไงว้าวเป็นไง เขียวกับเหลืองเป็นไงคะ
ที่หนึ่งสีเขียว
เขียวที่ 1เหลืองที่2แดงที่3เชิญรับเหรียญเลยค่ะ
นักกีฬานะคะแข่งเสร็จแล้วมารอรับเหรียญเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะเป็นนักกีฬาหญิงนะคะชั้นอนุบาล1ค่ะ
นักกีฬารับเหรียญเลย สีแดงน้อง
รอตรงนี้ลูกน้องนายรอเบอร์ 2ครับ
เรียนเชิญ ค่ะครูแม่สีประจำที่ด้วยนะคะ
สีเหลืองน้องใจดีนะคะสีเขียวน้องโบนัสค่ะ
รอเบอร์ 2 ครับลูก
วิ่งหาแม่สีตัวเองนะคะตอนนี้นักกีฬา
รอเบอร์ 2 ครับผม รอก่อนนะครับ
รับเหรียญเลยค่ะคุณเล็กค่ะ เรียนเชิญผอ.ค่ะผอ.ค่ะมอบเหรียญให้นักกีฬาด้วยค่ะ
อ้าวขึ้นเลยครับ
ขอเชิญหมวดหลองก็ได้ค่ะหมวดหลอง มอบเหรียญให้เด็กๆด้วยนะคะนักกีฬาด้วยค่ะ เอามาแล้วมาแล้วจูตี้จูตี้ใจดีแล้วโบนัสโบนัสว้า
ผลการแข่งขันนะคะที่เขียว
ลอยลำมาเลย สีเขียวลอยลำมาเป็นอันดับที่ 1
ที่2สีแดงนะคะที่ 3สีเหลืองค่ะ
ที่ 3 สีเหลืองตาม
ลำดับต่อไปค่ะนักกีฬาชายอนุบาล2ค่ะนักกีฬาอนุบาล
ที่ รับเหรียญแล้ว อนุบาล 2
2ให้ยืนรอเลยค่ะทั้งชายหญิงค่ะ
น้องโบ๊ทน้องเลอเลอร์นะคะสีแดงน้องโบ๊ทน้องเลอเลอร์เตรียมพร้อมเลยค่ะ
ครูแม่สีคะช่วยจับนักกีฬาไว้ด้วยนะคะเพื่อความสะดวกความรวดเร็วนะคะ รอที่จุดเริ่มต้นเลยค่ะรอที่จุดสตาร์ทเลย
นักกีฬา สีเขียวสีเหลือง
ค่ะสีเขียวค่ะสีเขียวนักกีฬาสีเขียวอยู่ไหนคะ
สีเหลืองน้องเข้าใกล้น้องน้ำหนึ่งนะคะสีเขียวว่าไงคะนักกีฬาพร้อมไหม
ค่ะนักกีฬาสีแดงนะคะน้องโบ๊ทกับน้องเลอเลอร์นะคะ
สีเขียวจ๋าพร้อมไหมคะนักกีฬาว่าไงลูก อนุบาล2
เฮ้ ลูกเด็กๆเฮ้
ชายหญิง
นักกีฬาสีเขียวค่ะน้องป้องกับน้องวินนี่ค่ะ น้องป้องกับน้องวินนี่ค่ะ
สู้ตายเด็กๆสู้ตาย
ใช่แล้วค่ะน้องป้อง
มารอ
ค่
น้องวินนี่
ที่จุดสตาร์ทเลยนะคะน้องป้องกับน้องวินนี่ค่ะ
ะ กดไลค์กดไลค์
ถ้าไม่มาถ้านักกีฬาไม่มาเอาตัวแทนมาแจ้งชื่อด้วยนะ
เยี่ยมมากค่ะโอเค ไปได้